อยู่เฉยๆดูดูในนู่น
อืม
เดี๋ยวทำให้
มาอย่าเล่น
รู้แล้วป้าครั้งหนึ่งป้าครั้งหนึ่งดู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 
อืม ให้บ้าตายก่อน
ลูกอย่าไปบังล่ะ
อาจจะว่าตาย
เดี๋ยวปลาตาย
โอ้เดี๋ยวตาป้าไม่ได้ตั้งใจเอาไหม อีกครั้งหนึ่ง
ถ้ามันต้องกดตรงนี้
รู้แล้ว ดูดู ยกล้อไปเลยไหม ฮือแล้วภาพมันติดอ่ะ ป้าก็ไม่รู้อ่ะ ว่ามันจะตายไปหรือ โอ้
ต้องรู้แล้วบอกแล้วว่าฟ้าเล่นไม่ได้
เอาตัวเองเล่นนะงั้น
โอ้ย
อันนั้นละยากสุดไอ้ง่ายสุด ต้องเล่นด่านแรกให้ได้ก่อนกดเพลย์เลย ถือไอแพดอย่างนั้นเดี๋ยวรถก็หัวทิ่ม เอียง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  อ่าได้เว้ยได้เว้ย
<laughs> เกือบเกือบตายเกือบตาย
ได้เว้ย
อีกเอ็ดอีกฝั่ง ขับช้าๆก่อนต้องขับเร็วจ้ะ
เอียงเอียงไอแพดเอียงเยอะไป เอ้า โอ้โห
นี่มาถึงแล้วป้า
อ่ะเก่ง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 
นี่มาอันที่สองแล้ว
ตักใส่จานราดมาเลยเหรอ
อ่ะได้อันที่สามแล้ว
ตักใส่จานราดมาเลยเหรอ
แล้วแต่ปลาพะโล้ยังมีอยู่จากใส่ถ้วย จะกินไข่เจียวเปล่าอ่ะ